อันนี้มี th กล้องแลบลิ้นออกมานะครับทำใจเลยครับ ต้องมีการแลบลิ้นนะฮะ
เข้าสู่ช่วงแสลงแผงฤทธิ์ในวันนี้นะโคตรขี้เกียจทำงานเลยว่ะอาจารย์
เหรองั้นกลับบ้านดีกว่าไหม Do you want to go home?
เออ วันนี้มันขี้เกียจยังไงก็ไม่รู้ ไม่อยากทำงานอะ
ต้องต้องทำนะฮะ ต้องทำ Quit being a bum, man. Get up, wake up.
ฮะ
Let's let's do the show.
บอม ผมผม ก็
Quit be
ผมก็ทำงาน ผมไม่ใช่ขอทานซะหน่อยอาจารย์บอม
อ๋อ ใช่คำว่า bum ถ้าเปิดพจนานุกรมนะครับ bum bum ก็จะแปลว่าคนขอทานหรือว่าคนไร้บ้านนะครับ
เกี่ยวอะไรอ่ะ
ฮะก็มาใช้อีกทีนะครับ ด่าคนที่ขี้เกียจเกียจคร้านนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ได้ทำอะไรครับ ก็คืออยู่ที่บ้านเฉยๆนะครับก็เป็น bum ก็ได้นะครับ
อ๋อ
ก็ quit being a bum ก็จะแปลว่าเลิกขี้เกียจได้แล้วนะครับ ลุกขึ้นแล้วก็ไปทำอะไรที่จะพัฒนาตัวเอง
อ๋อ
หรือว่าไปทำอะไรที่มีประโยชน์อะไรเงี้ย
อ๋อ เข้าใจแล้ว เหมือนกับไอ้พวกไม่ไม่ทำมาหากินมาแต่ขอตังค์ชาวบ้านเขาอะไรเงี้ย
อ่าประมาณนี้ครับ
อ่าโอเค
แต่ไม่ได้จะด่าคนไร้บ้านหรืออะไรเงี้ยฮะคือเขามาใช้คำว่า
ครับครับครับ
bum
ครับ
เป็นคำแสลงนะครับอ่าใช้กับเพื่อนได้นะครับ quit being a bum, he's a bum อย่างนี้ฮะอ่าแต่ก็ยังมีความหมายหนึ่งนะครับ
อ๋อ โอ เค
ก็คือสมมุตินะครับพูดว่า your bum looks really big in those pants. Your bum
เออ
looks really big in those pants.
ก็คือขอทานดูดีมากเมื่ออยู่ในกางเกงตัวนั้นครับผม
อ่าไม่ใช่ครับ big ในที่นี้คือใหญ่นะครับ แล้ว bum ก็คือก้นฮะ เวลาใส่กางเกงตัวนั้นนะครับก้นดูใหญ่เบ้อเร่อเลยครับฮะเป็นตูดเบิ่มเลยทีเดียวนะครับ
เออเออไม่ใช่ อ๋อ แปลว่าก้นได้ด้วย
<laughs> ใช่ bum bum ฮะ
มันมันมันแปลได้หลายความหมายนะ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะ
ได้ครับ ครับครับอีกความหมายหนึ่งครับ
อ่า มีมี
ก็คือนี่ครับ I'm so bummed after I heard about what happened. I'm so bummed about about what happened ก็ได้นะครับ ก็คือ
ฉัน
อ่ารู้สึกหดหู่นะครับรู้สึกเศร้ากับสิ่งที่ได้เกิดขึ้นนะครับ
อ๋อ โอเค
I'm bummed ก็จะแปลว่าหดหู่เศร้าก็ได้ครับ
ครับ
I hope things get better นะฮะหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้น
อื ม
นะครับ อีกความหมายหนึ่งนะครับก็คือ
ครับ
bummer นะครับอันนี้เป็นคำนามนะครับที่แปลว่าเรื่องเศร้าหรือเรื่องน่าหดหู่นะครับ
อืมครับ
เรื่องน่าเสียดายก็ได้นะครับ ก็คือสมมุตินะครับไปสัมภาษณ์งานมาฮะแล้วทีเจมาบอกกับอดัมว่า
อืม
I didn't get the job นะไม่ได้งานนะครับไม่ได้งานที่อยากได้นะครับอดัมก็เลยแบบ oh, you didn't get the job? Oh, that's too bad.
อื
That's a bummer.
ม อ๋อ
That's a bummer. แล้วแน่นอนนะครับอดัมเป็นเพื่อนที่ดีก็เลยให้กำลังใจนะครับอ่า
ครับ
you're a bum อ่า you're a bum อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอให้กับ
<laughs> นี่แหละครับอาจารย์อดัมตัวจริงนะฮะโอ้โห
<laughs> ไม่ใช่บอกว่า no no you'll get the next one. You'll find a better job นะจะหางานที่ดีกว่านั้นแน่นอนอะไรเงี้ย
อันเนี้ยคือ acting แต่เมื่อกี้ของจริงล้วนๆครับผม